สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมเห็นมีหลายคนมาถามกันเหลือเกิน เรื่องว่าทำไมลง OpenCV บน Raspberry Pi ไม่ได้ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูครับ ว่าทำไมมาถึงลงไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้มีอะไรเราเริ่มจากตอนแรกเลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือเราเข้ามาที่ Raspberry Pi นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเลยก็เข้ามาในส่วนของดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ Pi เองก็มีเครื่องมือในการช่วยติดตั้ง Image มาให้แล้วนะครับ ก็มี Raspberry Pi Imager มาให้ทั้ง สาม เวอร์ชันไม่เป็นไรเราไม่พูดถึง เราพูดถึงเราจะดาวน์โหลด Image มาติดตั้งเองนะครับ ก็มี สาม เวอร์ชันเอาเป็นเวอร์ชันนี้ก็ได้นะครับ กดดาวน์โหลด zip ไฟล์มาให้เรียบร้อย ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ ไปหาดาวน์โหลด Etcher มานะครับ Etcher ทำสามขั้นตอนตามในรูปนี้ เลือก Image เลือก Drive แล้วก็ Flash นะครับ Image ก็เลือก Image ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ Drive ก็เป็น Drive ของตัว เอส ดี card reader ของเรา เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะสมมติว่า Flash เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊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 บเราก็จะได้ส่วนของ boot partition มาแบบนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องมาตั้งค่ามันก่อน ถ้าเกิดเราขี้เกียจต่อจอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต่อจอเนี่ยก็ได้เลย ถ้าเกิดเราไม่ต่อจอขั้นแรกเราต้องทำคืออะไรครับหนึ่งเราต้องตั้งค่าให้มันสามารถเชื่อมต่อ network ให้ได้ ถ้าใครมีสายแลนเสียบสายแลนข้อนี้จบไป ขอโทษนะครับ นกที่เลี้ยงไว้เสียงดังนิดหน่อย ถ้าเกิดใครไม่มีสายแลนก็ต้องตั้งค่าผ่าน Wi-Fi นะครับแล้วก็ตั้งค่าผ่าน Wi-Fi ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกัน ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปยัง Pi ให้ได้ ขั้นแรกเลยก็ต้อง enable ตัว เอส เอส เอช บน Pi ให้ได้ก่อนนะครับ enable เสร็จเรียบร้อย แล้วทำยังไงก็เราก็สามารถที่จะ เอส เอส เอช เข้าไปได้ แล้วก็ไปเช็คดูว่าเราติดพวกตัว วี เอ็น ซี server แล้วหรือยังนะครับ การตั้งค่า Wi-Fi ขั้นแรกเลยครับ แล้วก็สร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาอันหนึ่งก็ new ไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ เราตั้งชื่อนะครับ เป็น ดับเบิลยู พี เอ underscore supplicant dot conf แบบนี้ แล้วก็เข้าไปตั้งค่าให้กับมัน ก็เปิดแก้ด้วย Notepad ก็แล้วกัน สะดวกดี นี่คือเนื้อหาที่ต้องใส่นะครับด้วยไฟล์นี้จริงๆแล้วเนี่ย มันมีอยู่ในอยู่ใน system ของ Raspbian อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายเนี่ยเขาเลยทำให้เมื่อเราต้องการ config เนี่ย เราทำไฟล์นี้เก็บไว้ที่บูตนะครับ เมื่อมันบูตมาแล้วมันเจอไฟล์นี้ มันจะคัดลอกเอาไปวางทับให้เราเองนะครับ ก็ เปิดมาสามบรรทัดบนก็ว่าอย่างเงี้ยครับ ก็เราอยู่ไทย country ก็เป็น ที เอช ไป network นี่ก็คือชื่อ network บ้านคุณ password นะครับ แล้วก็การเข้ารหัส ถ้าเกิดไม่มีการเข้ารหัส แต่ว่าตอนนี้ข้างบ้านใช้เน็ตคุณอยู่นะครับ ไม่มีการเข้ารหัสเลยก็ตั้งค่าเป็น none ได้แบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเค ขั้นตอนต่อไปคือ เราก็จะเข้าไปเลย enable ให้มันสามารถใช้ เอส เอส เอช ได้นะครับ เพื่อจะได้รีโมทเข้าไป วิธีก็คือไปสร้างไฟล์มาใหม่ตัวหนึ่งให้ชื่อว่า เอส เอส เอช เอส เอส เอช แค่นี้ พอบูตเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะ enable ตัว เอส เอส เอช service ให้เราเองนะครับทำได้ตามนี้ปุ๊บเนี่ย ถอดไปเสียบ Raspberry Pi แล้วบูตได้เลยเรามาดูซิว่าบูตแล้วมันเป็นยังไง เอาละนะครับ เมื่อเราถอดการ์ดไปเสียบ Raspberry Pi แล้วก็บูตขึ้นมาแล้ว แต่ที่เราทำการตั้งค่า Network แล้ว enable เอส เอส เอช แล้ว สิ่งต้องทำยังไงนะครับ ก็เปิดหาโหลด PuTTY มาลงเองนะครับผม แล้วก็เปิด PuTTY ขึ้นมา อันนี้ผมเปิด PuTTY ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องรู้ ไอ พี นะครับ เพราะ Raspberry Pi เนี่ยมันเราสามารถเข้าที่ชื่อได้นะครับ อยู่แล้ว ก็ใส่ไปเลยนะครับ Raspberry Pi กด Open เราจะขึ้น กดเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาถามเราแบบนี้นะครับ save host key มันก็ save ไป เราก็จะเข้ามาหน้า login ของมัน แบบนี้ได้เลยนะครับ username ก็ pi password raspberry อ่ะ นี่ก็เข้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราตั้งค่าให้มันใช้ OpenCV ได้ทำยังไงนะครับผม อ่ะทีนี้เราก็จะมาทดลองนะครับ ติดตั้งตัว OpenCV สี่ บน Raspberry Pi สี่ นะครับ ด้วยระบบปฏิบัติการ Raspbian Buster กัน ก็เอาตัวอย่างจากใน Pi Image Search ได้เลยนะครับ บทความนี้เขียนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก กันยา ปีคริสตศักราชสองพันสิบเก้า นะครับ ก็จะมี tutorial บอกเราว่าเราสามารถติดตั้ง OpenCV สี่ บน Raspberry Pi สี่ บนตัว โอ เอส ที่เป็น Raspbian Buster เนี่ย ก็จะมี สอง วิธีที่แนะนำนะครับ วิธีแรกเป็นวิธีแบบง่ายๆ ใช้เป็น pip install วิธีที่สองคือเป็น compile จาก source code ไล่ลงมาข้างล่างอีกก็จะมีบอกนะครับว่ามีอัปเดต มีประเด็นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วด้วยวิธีติดตั้ง OpenCV ผ่านตัว pip install นะครับ ก็บอกให้เราค้นหาประเด็นนี้นะครับด้วย keyword สองพันสิบเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะลองค้นดู ก็จะมีบอกเรานะครับว่าถ้าลงด้วยตัว pip install เนี่ยจะมีปัญหาว่าจะเจอ error แบบนี้นะครับในตัวของ libatomic ดังนั้น ถ้าเกิดจะใช้เนี่ยก็มันจะมีโค้ดบางส่วนที่ใช้ไม่ได้ ดังนั้นเขาก็แนะนำไม่ให้เขาไม่ใช่แนะนำผมนี่แหละแนะนำ นะครับว่า ให้เป็น ลงแบบ compile จาก source ดีกว่า ซึ่งไม่น่ายากอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวดูกัน ก็เปิดเข้าไปที่หน้านี้กันให้ได้ก่อนนะครับ วิธีก็เดี๋ยวดูคร่าวๆเลยผมจะลองทำดูแล้วเดี๋ยวสรุปให้ดูนะครับ อันนี้เราทำเรียบร้อย ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ขยายไฟล์ System ซึ่งปกติมันทำเองอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ต้องทำ นะครับ สิ่งที่ทำก็ ลบส่วนที่ต้องไม่ต้องการออกนะครับ เพื่อจะได้ที่เพิ่มขึ้นมา ก็ลบพวกตัว Wolfram Alpha ตัว Office ที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วก็ติด dependency ที่ต้องการจะใช้เข้าไป นะครับก็ติด dependency เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งตัว Python Virtual Environment ติดตั้ง NumPy ให้เสร็จ ครับ ตัวนี้ข้ามไปก็ compile ก็ไปดาวน์โหลด source มาเรียบร้อย ขยายตัว source source file ให้กับตัว Raspberry Pi นะครับ ก็ขยาย source file จาก ร้อย เมกเป็นสองจิกให้เรียบร้อย แล้วก็ มีอะไรอีกไหนลองดูซิ ก็ make make install แล้วก็ทำ symbolic link ให้เรียบร้อย แล้วก็ test อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน